สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ มาพบกับท่านครับ เรื่องราวของมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีในบันทึกชีวิตรักมิตรชัยบัญชาที่คุณกิ่งดาวเขียนและผมได้รับลิขสิทธิ์จากทายาทอย่างสมบูรณ์แบบแล้วที่นำเรื่องนี้มาถ่ายทอดได้ นะจะเป็นเรื่องที่เป็นความจริง 100% บวกกับประสบการณ์เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของผมที่ ผมได้อยู่ในวงการนี้ได้สัมผัสกับดาราหลายคนยกเว้นไม่ได้สัมผัสกับมิตรชัยบัญชาเท่านั้นเองเนื่องจากว่าผมเข้ามา ที่วงการบันเทิงเนี่ยตอนที่มิตรชัยบัญชา มีชีวิตอยู่ในเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมเข้าไปผมเข้าวงการนี้ 2513 และมิตรชัยบัญชาก็เสียชีวิตในปี 2513 ผมเข้ามาทำรายการวิทยุเนี่ยเดือนพฤษภา พิเชษเสียชีวิตวันที่ 8 ตุลา 2513 นะฮะก็เลยไม่ได้เจอกันนะอยู่คนละฝ่าย นะแม้จะเป็นบันเทิงด้วยกัน อ่ะ <coughs> ก็ได้รับอนุญาต ให้ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ออกอากาศให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับขอบคุณน้องแอนขอบคุณอาจารย์พเยา และผู้ประสานงานทุกท่านครับ เราต่อกันในตอนที่8ตอนที่7จบลงยังไงครับตอนที่7จบลงอย่างนี้ครับ พี่เชษฐ์เนี่ย เขานัดกับพี่ต๊อก คือคุณล้อต๊อกสวงทรัพย์สำรวยเนี่ย ว่าคืนนี้เนี่ยไม่มีคิวถ่ายกลางคืนก็จะเดินทางออกไปส่องสัตว์กันที่เขาเขียว แน่เขาวางแผนกันอย่างนั้น นะตอนเวลา 1 ทุ่มก็จะออกจากกองถ่าย ก็ปรากฏว่าทุ่มหนึ่งก็แล้วทุ่ม 15ก็แล้วทุ่มครึ่งก็แล้ว คุณเชษฐ์ หัวเสียเลยเพราะพี่ต๊อกแกไม่มาแกก็รับปากพยักหน้างึกๆไปนะไม่มา ทีนี้ในตอนนั้นอ่ะพี่ออสก็อยู่ตรงที่เขานัดกับพี่ต๊อกด้วย พี่เชษฐ์ก็เลยบอกว่าออสไปด้วยกันนะ พี่ออสก็แต่งตัวไปเตรียมรออยู่แล้วแต่ปรากฏว่า พี่เชษฐ์กับพี่ออสก็ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะวันนั้นนะตอนหัวค่ำยังไม่ได้เป็นแฟนกันเพิ่งเป็นแฟนกันตอนดึก ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน นะก็รอพี่ต๊อก เกือบ 2 ทุ่มแล้วไม่มาพี่เชษฐ์ก็โมโหขับรถสวิสวัสดโอ้โหพี่ออสบอกว่าขับรถแบบ คือ ขับรถแบบ จะว่ายังไงน่ากลัวแต่ไม่หวาดเสียว ก็ไปแต่ไม่ได้ไปส่องสัตว์ ที่เขาเขียว พี่เชษพาไปที่บ้านพักชายทะเลแห่งหนึ่งก็ไปเจอบรรดา ดาราน้อยใหญ่ที่อยู่ที่นั่นรวมกันอยู่ไม่ถ่ายกลางคืนเหมือนกัน นะ ถามรวมกันทำไมเขาไปเล่นลัมมี่เล่นไพ่กัน พี่เชษก็นัดกับพี่ต๊อกไว้ไปเล่นไพ่ด้วยไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ไป เข้าวงเล่นไพ่กัน นะ แล้ว เล่นกันไปจนดึกประมาณ ตีหนึ่ง กว่าเกือบ ตีสอง รุ่งขึ้นจะต้องถ่ายหนัง พี่ออสก็ชวนพี่เชษบอกว่า กลับได้แล้วล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้องทำงานนะเดี๋ยวมันดึก เดี๋ยวคนที่กองถ่ายของครูรังสีเนี่ยเขาจะว่าเอาเนี่ยเราสองคนหายกันมา ก็จะคิดยังไงก็เลยเดินทางกลับกัน พอขับรถกลับมาถึงกลางทาง ซึ่งเป็นริมทะเลตรงเขาสามมุก พี่เชษก็จอดรถปึ๊กเลย ริมทะเลมองเห็นเขาสามมุกแล้วมันเงียบมันมืดมันมีแต่เสียงน้ำทะเล กระทบก้อนหินดังสู้สู้สู้ อยู่ พี่เชษก็ถามพี่ออส มิตรชัยบัญชาถามคุณกิ่งดาวถามว่า ออสมีแฟนหรือยัง พี่ออสบอกไม่รู้มันไม่รู้นึกมุกอะไรขึ้นมาน่ะก็ตอบไปเดี๋ยวนั้นเลยว่ามีแล้วค่ะมีลูกคนหนึ่งด้วย แม่นี่เรามาพูดนะผมมันก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะ มาพูดกันตรงนี้ตรงๆว่าใครก็ตามทีนะถ้าหากว่าแอบรักใครสักคนหนึ่งแล้วได้โอกาสแล้วเราถามคำนี้เขาถ้าเขาบอกว่ายังโสดยังไม่คิดจะมีคู่ยังคิดอยู่ไม่เอาล็อกเบื่อโน่นนี่นั่นก็แสดงว่าเขาทอดสะพานให้แล้วใช่ไหม ก็ได้คุยกันแล้วแหมบรรยากาศกลางคืนริมทะเลเงียบกริบ แต่ถ้าได้รับคำตอบเหมือนอย่างที่พี่ออสตอบพี่เชษฐ์อย่างเงี้ยว่ามีแล้วค่ะ มีลูกคนหนึ่งด้วยเนี่ย ขอโทษทีนะ หัวใจแม่งลงไปอยู่โน่นเลยนะที่ตาตุ่มเลย นะ พี่ออสก็เลยเขียนบรรยายไว้ซึ่งผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่า ความเงียบที่มีอยู่แล้วต้องเพิ่มคำว่าสงัดเข้าไปอีก บรรยากาศตอนนั้นไม่อาจหาคำจำกัดความที่เหมาะสมมาถ่ายทอดได้ คือมันเงียบที่จนน่ากลัว ดีที่คลื่นในทะเลยามนั้นแม้ว่ามันจะสงบแต่ก็ยังมีกระแสลมเนี่ยที่พัดเอาคลื่นเล็กๆเนี่ยเข้ามากระทบก้อนหินแถวตรงที่สามมุกนั่นนะครับที่บางแสนน่ะนะบ้าง มันก็เลยช่วยผ่อนคลายความเครียดลงได้บ้างคือไม่เงียบถึงขนาดบางเงียบฉี่อะไรอย่างนั้นนะ พอพี่ออสตอบว่ามีแล้วค่ะมีลูกคนหนึ่งด้วยพี่เชษฐ์ก็เงียบไปนิด ไม่อึอะไม่อะไรต่อ แล้วพี่เชษฐ์ก็เอ่ยขึ้นว่า ผมมีสิทธิ์จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ออสไม่ต้องรู้หรอก แต่เพื่อความแน่ใจ ออสตอบผมใหม่อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยตอบต่อหน้าเจ้าแม่สามมุกที่ศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหมนู่นน่ะ พี่ออสก็พยักหน้า พี่เชษฐ์ก็บอกว่าหากคำตอบของออสเป็นความจริง พี่ขอให้ออสมีชีวิตที่สดใสรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในวงการนี้ แต่ถ้าคำตอบไม่จริง ออสจะได้รับโทษที่พูดโกหก ชีวิตจะล่มสลายเจอความวิบัตินานาประการ ไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต พี่เชษเขาก็ไม่รู้อะไรขึ้นมาเหมือนกันนะ ไม่รู้อะไรแหมทำให้เขาบรรจงแต่งคำพูดออกมาประเภทแบบว่า ถ้าโกหกกูขอให้มึงวิบัติเลยนะ ประเภทแบบขู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่คนเราเนี่ยมันอัดอั้นตันใจอ่ะ มันก็คิดประดิษฐ์คำพูดขึ้นมาเลยนะฮะ ใครจะเอา คำพูดของพี่เชษไปใช้บ้างก็ได้นี่ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะ พี่ออสบอกว่าความลำบากใจในตอนนั้นเนี่ยมันสุมประดังเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ซึ่งถ้าใครได้ใช้ชีวิตใกล้กับมิตรชัยบัญชาแล้วก็จะทราบว่ามิตรชัยบัญชาเป็นคนหัวโบราณ เป็นคนที่เชื่อในคำสาบานเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ผมถึงได้ภูมิใจเหรียญที่ผมมีอยู่เหรียญหนึ่งเนี่ยเหรียญฤาษี วัดพระพิเรนเนี่ยที่เฮียชาญมีสีให้มาเนี่ยว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญของ อาเชษ เฮียชาญเขาเรียกมิตรชัยบัญชาว่าอาเชษ และก็เฮียก็มาให้ผม นะฮะเลี่ยมทองด้วยนะครับ เป็นเหรียญฤาษีเก่ามากปีไหนไม่รู้ล่ะแต่บอกว่าเก่ามากอยู่ที่ผมเนี่ยนานแล้วเฮียชาญบอกว่า เอาไปห้อยคอไว้ เพื่อจะไล่เต็งลาลา จริงๆด้วย นะฮะจากการเป็นนักข่าวในวันนั้นมันแปลงมาเป็นดาราได้จนบัดนี้ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน พี่ออสเขียนต่อไปว่าความลำบากใจสุมประดังเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ซึ่งถ้าใครได้ใช้ชีวิตใกล้กับพี่เชษฐ์เนี่ยก็จะรู้เลยว่า บรรยากาศในตัวพี่เชษฐ์เนี่ยเป็นอย่างนี้ พอพี่เชษฐ์พูดอย่างนี้เนี่ยพี่ออสบอกว่าตัวเองเนี่ยเงียบไปนาน เงียบไปเพราะคิดว่า จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่พี่เชษฐ์พูดมาเนี่ยยังไง แล้วตัวพี่ออสเองเนี่ยพี่ออสก็บอกว่าเป็นคนไม่ชอบไปสะบดสะบานกับใคร เจอแบบนี้เข้าก็จนด้วยปัญญาเหมือนกัน นะ พี่เชษก็พูดต่อไปอีก ออส ไม่สาบานก็ได้ ไม่พูดอะไรก็ไม่ว่ากัน แต่ผม จะจอดรถตรงนี้ไม่กลับที่พัก ผมย้ำว่าผมพูดจริง และต้องทำได้ เอากับพี่เขาสิ เอากับพี่เขาสิ เป็นพระเอกในจอแต่นอกจอนี่ทำเป็นเหมือนผู้ร้ายเหมือนกันนั่นเนี่ย ในที่สุด พี่ออสต้องยอมจำนน รับกับมิตรชัยบัญชาว่าไอ้ที่พูดไปนั้นน่ะ โกหกหมดทั้งสิ้น พี่เชษยิ้ม กว่าจะสรุปได้ก็ราว ตีสี่ โดยประมาณ ผม ก็แอบนินทาพี่ออส ตอนนี้พี่ออสไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วแต่แอบนินทาน้องแอนอย่าว่าอาสรนันท์นะ นะ ไม่รู้คุยอะไรกันตรงนั้นนะครับจนถึง ตีสี่ โดยประมาณ แล้วก็ ขับรถ กลับไปยังที่พักกองถ่ายของครูรังสี ไปถึงที่พักเนี่ย พี่ออสบอกว่าแม่ครัวเขาลุกขึ้นมาผ่าฟืนเตรียมหุงหาอาหารให้นักแสดงกินก่อนในวันที่จะเริ่มงานในเช้าวันใหม่ สองคนนี้ก็ค่อยๆลงจากรถแล้วก็แยกกันขึ้นบ้านพักของตัวเอง นะฮะ <laughs> พี่ออสเขียนว่าผู้เขียน โผล่หน้าพ้นบันไดไปก็พบว่าครูรังสีทัศนพยัคฆ์และก็พี่หมูก็คือว่าภรรยาของครูรังสีตื่นมาแล้ว แต่ดูเหมือนผู้ใหญ่สองคนไม่ได้สนใจการกลับถึงที่พักในเวลาเช้าของเราทั้งสอง ทำไมเขาจะไม่สนใจ <laughs> ถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมก็จะแซวพี่ออสว่าทำไมเขาจะไม่สนใจแต่เขาไม่อยากไปเกี่ยวข้องด้วย นะไม่อยากไปเกี่ยวข้องด้วยพี่ออสบอกว่าตัวเองก็เลยเดินตัวรีบเข้าห้องพักไป นี่ก็เป็นเรื่องราวที่พอจะสรุปได้แล้วใช่ไหมครับว่าตกลงวันนี้เอง เป็นวันที่สองคนเนี่ย เขา มีความรักต่อกัน สารภาพเรื่องในหัวใจต่อกันและตกลงเป็นแฟนกัน นะฮะคุณมิตรชัยบัญชาแล้วคุณกิ่งดาวดารณีที่กองถ่ายเรื่องเพลิงทรนงของครูรังสีทัศนพยัคฆ์ที่เป็นผู้กำกับการแสดงหนังเรื่องนี้เป็นหนังของคุณล้อต๊อกนะครับ เป็นหนังของคุณล้อต๊อกซึ่งอำนวยการสร้างโดยสมจิตทรัพย์สำรวยภรรยาพี่ล้อต๊อก <coughs> หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นที่บางแสน พี่ออสเล่าไว้ว่า เขาได้สังเกต วัดปฏิบัติของคุณมิตรชัยบัญชาว่าพี่เชษฐ์เปลี่ยนไป กลายเป็นคนอารมณ์ดีสำหรับตัวพี่ออส ยิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งหน้าตั้งตาทำงานโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย การถ่ายทำหนังเรื่องพนาสวรรค์ขอโทษครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเพลิงทรนงจริงๆและเป็นเรื่องพนาสวรรค์นะครับซึ่งกองถ่ายเนี่ยมีถ่ายทั้งฉากกลางวันฉากกลางคืน บางวันพี่เชษฐ์ต้องให้คิวกับกองถ่ายกองอื่นด้วย ต้องเข้ากรุงเทพไปถ่ายอีกเรื่องนึงแล้วก็ตีรถกลับมาที่บางแสน ศรีราชาเนี่ยอีก2เรื่อง แต่พี่ออสบอกว่าทุกครั้งที่พี่เชษฐ์จะเดินทางออกจากกองถ่ายพี่เชษฐ์ก็จะแอบมากระซิบบอก พี่ออสทุกครั้งว่า จะไปเมื่อไหร่แล้วก็จะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วก็ตามเวลานั้นเป๊ะๆไม่เคยช้าไม่เคย ผิดเวลา ส่วนใหญ่ก็จะมาก่อนนะฮะ แล้วก็ ทำตัวอย่างนี้ เสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้ตลอดเวลา เมื่อเริ่มสนิทสนมกัน แต่ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง สภาพการเป็นเพียงคู่รัก ผู้เขียนยังไม่เคยเห็นพี่เชษฐ์โกรธ ไม่เคยพูดไม่ดีกับผู้เขียน ทุกอย่างดีไปหมด มีความเอื้ออาทรต่อกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งห่างตาไปอีกฝ่ายต้องเป็นห่วง การบอกกล่าวล่วงหน้าว่าจะไปไหนมาไหนเป็นระยะจึงทำให้ความรู้สึกห่วงใยและคิดถึงเบาบางลง พี่ออสบอกว่านี่คือความรัก พี่ออสบอกกับตัวเองอย่างแน่ใจ นะ จากที่เคยคิดว่าพี่เชษฐ์คงจะไม่จริงจังอะไรกับเราหรอก คงเพียงแต่จีบเล่นๆเท่านั้น แต่ยิ่งนานพี่ออสก็บอกว่าเกิดความมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้ เป็นคนจริงจังกับชีวิต ไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ เพราะวันหนึ่งพี่เชษฐ์พูดกับพี่ออสขณะที่อยู่กันสองคน พี่เชษฐ์บอกว่าออส พรุ่งนี้ออสไม่ได้ถ่ายหนังใช่ไหม พี่ออสก็บอก ค่ะพยักหน้า พี่เชษฐ์บอกว่า พรุ่งนี้ พี่จะพาออส ไปหาป้า โอ้ คำว่าป้าในที่นี้ก็คือแม่ของพี่เชษฐ์นะฮะ แต่พี่เชษฐ์เขาเรียกว่าป้า นะฮะ พี่ออสเขียนไว้อย่างนี้นะครับพี่ออสเขียนไว้ในวงเล็บว่าไปหาป้าก็คือวงเล็บว่าแม่ของพี่เชษฐ์ นะฮะ ออสพร้อมหรือยัง โอ้ จะพาผู้หญิงคนหนึ่งไปหาแต่ก่อนหน้านี้แสดงว่าก่อนหน้านี้พี่เชษฐ์ก็ไม่เคยติดต่อกับนางเอกคนไหนไม่เคยอะไรคนไหนทั้งที่พี่ออสเห็นว่ามีผู้หญิงสวยคนหนึ่งรวยพอสมควรละขับรถ เปิดประทุนด้วยมารับพี่เชษฐ์ที่กองถ่ายที่ผมได้เล่าให้ฟังไปในตอนที่แล้วนะครับเอาล่ะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็คงจะเอาไว้ติดตามกันในตอนต่อไป พาไปพบแม่ ซึ่งพี่เชษฐ์เรียกว่าป้าเนี่ย และป้าเนี่ย เจอพี่ออสเข้าเนี่ย เขาจะโอเคไหมในเมื่อมิตรชัยบัญชาดัง แล้ว พี่ออสเป็นแค่ดาราใหม่ๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง ก็เหมือนคนธรรมดาเท่านั้นเอง จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันในตอนต่อไป วันนี้ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ก็หมดเวลาลงแล้วติดตามรับใหม่ ติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปครับแหมรีบจบพูดผิดเลยวันนี้สวัสดีครับ